โอ้ my god
Oh my god
เยอะสุดในโลกอ่ะ
เก่งมาก
อะไรเนี่ย
ถึงจุดนี้แล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราขายดีท็อกกันต่อค่ะ
เดี๋ยวมีดีท็อกนะคะเดี๋ยวมีดี
เดี๋ยวเราขายไฟเบอร์กันต่อค่ะ
มินิคลาสสิกก่อนค่ะมินิคลาสสิกก่อนค่ะอันนี้แอนหมดหรือยังนะ
ค่ะอะไรคะ
แอดหมดหรือยัง
คะมินิคลาสสิกคือกล่องนี้
นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขอลิงก์มาดามฟินไว้ขายด้วยนะคะ
พี่หน่อยขอให้พร้อมหรือเปล่าเอาให้
แม่หน่อยขอหมดบริษัทนะแม่นะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณนะ
โอ้ย1 ล้านคนดู
มา ครบบริษัทยังคะจะเขาดาวพร้อมกันค่ะหมดบริษัทยังแม่
สุดมากทุกคน
เดี๋ยวก่อน
หมดบริษัทยังคะ
สถิตินี้
ตอนนี้เขาเหงื่อตกแล้วเนี่ยค่ะ
เรามาพูดสถิติกันค่ะทุกคนตอนนี้คนดูของพวกเราทุบสถิติโลกนะคะ1 ล้านคนดูค่ะ
เย้
มากที่สุดในโลกเลยนะครับอันนี้ยืนยันจากทีม TikTok เลย
พี่อ้ำพี่อ้ำ
เกิดบารมีพี่อ้ำ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ว่า
เอาหมดบริษัทยังคะผมจะได้จับเวลาค่ะ
มาดามฟินหมดแล้วค่ะ
มาดามฟินหมดบริษัทเรามานับเขาดาว5 นาทีสุดท้ายของมาดามฟิน หมดบริษัทย้ำคำว่าหมดบริษัทนะคะบูมขอจับเวลา5 นาทีสุดท้ายสำหรับการกดตะกร้าค่ะ เอาง่ายๆค่ะไม่ต้องรีวิวค่ะแค่แม่อ้ำยิ้มอย่างเดียวพอค่ะแม่ อ่ะ อ้าว
เฮ้ยอยากเป็นพี่อ้ำมา
โอ้77 ล้านบาทแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตะกร้าไหนเหลือใช้คำว่ากดเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าถ้าหมดแล้วคือหมดบริษัทจริงๆค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณทีมมาดามฟินมากครับ
สุดยอดนะคะขอบคุณทีมมาดามฟินมากๆเลยขอบคุณแม่ทรายค่ะ
คือต้องบอกว่ามาดามฟินอ่ะเขาทำการตลาดแล้วก็เป็นชื่อที่รู้จักกันมานานแล้วครับอย่างที่บอกว่าผมเกิดมาก็รู้จักแล้วนะครับมาดามฟินแล้ววันนี้ขอบคุณมาก ครับขอบคุณมากที่มาจัดโปรพิเศษให้ในไลฟ์เราครับ
แล้ว คือ ครอบครัวพวกเราไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายยูจินจาย่าหรือว่ายูเจอนะคะ
เดี๋ยว ออยมองอยู่
พูดเลยว่าพวกเราแบบต้มกินทุกวันเลยนะคะว่า
ตัวครับ มาถึง ไข่ต้มครับ
ตอนนี้ไปที่78 ล้านแล้วนะคะ
อุ้ยไม่ใช่แค่1 ล้านนะครับตอนนี้1,100,000 คนดูครับ
1,100,000 คนดูค่ะ
มาสร้างสถิติขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน
โอ้ยตายแล้วอะไรวะ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะล้มได้นะครับ1,100,000 คนดูอ่ะ
5 นาทีนี้เรามาดูว่ามาดามฟินจะปิดยอดของพี่อ้ำแบรนด์แรกวันนี้ได้กี่ล้าน
ครับ
นะคะ
80 ล้านถึงไหมครับมีของถึงไหมครับตอนนี้
มีของขายปะเนี่ย
ไม่มีครับ
พี่อ้ำคะโรงงานอ่ะเขาสามารถผลิตสินค้าให้พี่อ้ำภายในแค่
พี่ชายขาทำตอนนี้เลยครับ ผลิตตอนนี้เลยพี่ชาย
ภายในวันเดียวได้ไหมคะ
บอกน้องๆถามดู
1 เดือนเองเพราะฉะนั้นพี่อ้ำจองคิว
แป้งกับกันแดด
ทำสินค้าตัวเองมาขายกับหนูอีกสักหน่อยได้ไหมคะทำเอง
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วแป้ง
ได้ค่ะเนี่ย
คนเดียวไปเลยค่ะ
กับกันแดด
วันปิดหมดเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เหลือแป้งกันแดดนะคะ กดได้แค่นี้จริงๆค่ะ หมดแล้วทุกอย่างเกลี้ยงแล้ว
หมดแล้วค่ะเหลือแต่
เนี่ยครับ
นะคะ แป้งกับกันแดดบูมันยังไม่หมด
อันไหนแม่
แล้วบล็อกเขียวด้วยค่ะบล็อกเขียว
แล้วกันแดดอยู่ไหนอะแม่
บล็อกสีเขียว
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้ยังมี
ใช่
อันนี้ยังมีครับ
อันนี้ยัง
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
ผมบอกแล้ว
แล้วบล็อกม่วงล่ะคะ
พร้อมซื้อมากตอนนี้นะคน
เราต้องขายเสื้อผ้ากันแล้วค่ะ
อันนี้หมดยังคะ อันนี้หมดยังคะ
เหลือแป้งกับกันแดด
อ่ะแป้ง แป้งอันนี้เหรอจ๊ะ
เจ้าแม่โซเอาของเมืองไทยนะครับตอนนี้
แป้ง ไอ้
เอา
จะไม่โซเอาจะไม่
เจ้าแม่โซเอา
มีไม่มี
สัญญาดีมากเลย
อันนี้หมดแล้ว
หมดทุก
เจ้า
ค่ะพี่
ทุกคน
อย่างแล้วค่ะ
แม่โซเอาครับพี่อ้ำ
เหลือแป้งกันแดดนะคะ กดได้นะคะ แป้งกันแดดยังกดได้ค่ะวันนี้
ทุกคนจ๋าอีก 2 นาที
ค่ะ
40 วินาทีจ้า ทุกคนตะกร้าตอนนี้เหลืออะไรบอกเลยนะคะว่ามาดามฟินไม่เคยจัดโปรโมชั่นนี้
ใช่ค่ะ
กดไปก่อนแล้วค่อยไปศึกษาวิธีการใช้เอาค่ะ กดไปก่อนนะกดไปก่อน
ใช่ค่ะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทรายกับมาดามฟินแล้วก็พี่อ้ำนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบ
ขอบคุณครับพี่สาย
ยังค่ะขอบคุณไว้ก่อนตื่น
ยัง
โอ้โอเค
เต้นไง เดี๋ยวช่วยพี่อ้ำขายไฟเบอร์ต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชายนะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากชอบมาก
พี่เอ สุดยอดเลยพี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่
ไม่ไหวเร็วไม่ไหวเร็ว
ไม่ไหวเร็ว
เมื่อวานอ่ะเราซื้อ ambulance ไป2 คันวันนี้ขอซื้อ ambulance เพิ่มอีก3 คันนะคะ
เย้
ขอบคุณบารมีพี่อ้ำที่ทำให้ซื้อ ambulance ช่วยเหลือคนอีก3 คันตอนนี้เรารวมเป็น 5 คัน
น้องเจนนี่
ครับ
เดี๋ยวพี่สายช่วยคันหนึ่งค่ะ
ว้าว สาธ
ร่วมบุญด้วยกันค่ะร่วมบุญด้วยกัน
ุ
ขอบคุณครับสาธุครับพี่
พี่อ้ำ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
เกิดมาชาติหน้าจะได้เจอกันอีกครับ
สาธุ
หรือว่าเราจะซื้ออะไรให้คนดูซื้อบ้าน100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยอะไรตื่นเต้นคนเดียวโอ้ย
ซื้อให้พี่สายก่อนบ้าน100 ล้าน
อุ้ยจะ80 ล้านแล้วครับตอนนี้
80 ล้านค่ะ
80 ล้าน
ไม่โดน
โอ้โดนไหมครับโดนไหมครับ
ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไฟเบอร์ขึ้นตัว100
น้ำไหมคะ
ล้านแน่นอนเลย
ไม่เอานำ
เตรียมของเลยนะครับ พี่เอนะ
ลูกทุกคน
ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
มายงชิดมีไหมครับพี่มายงชิด
ตอนนี้อีก1 นาที
1 นาทีสุดท้ายนะคะของมาดามฟินนะคะ 1นาทีสุดท้ายของมาดามฟินค่ะ
10 วิค่ะอีก1 นาทีสุดท้ายนะคะ กดไปก่อนค่ะเชื่อบูมนะคะกดไปก่อนค่ะ
ตอนนี้มีอะไรกดไปก่อนนะคะ
คุ้มค่ะคุ้มแน่นอนแล้วก็วิธีการใช้ค่อยไปหาวิธีการใช้เอาทีหลัง
ใช่ค่ะ
นะคะกดไปก่อนค่ะ
ขอบคุณมาดามฟินมากวันนี้ให้เราได้มาเจอกันนะครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะดีใจที่ได้เจอนะ
ขอบมากเลย
โอ
คะ
้ย
แล้วก็ได้สร้างบริษัทนะครับ
ใช่
ตอนนี้
และเขาดาว1นาทีสุด
ใช่ค่ะ
40 วิสุดท้ายกับมาดามฟินค่ะ โอ้ my god
รีบกดนะครับยังมีตะกร้าไหนนะครับใครอยาก support นะครับพวกเรานะครับจิ้มตะกร้าตอนนี้นะครับยังมีตะกร้าไหนเหลืออยู่ลองเลือกดูนะครับชอบตัวไหนก็ จิ้มตะกร้านั้นนะผมบอกเลยว่าน้ำหอมมาดามฟินหอมทุกขวดหอมทุกหยดนะครับ
ค่ะ
ขายดีมากๆครับพี่ขายไปกี่ล้านขวดแล้วโอ้โหแบบ
โอ้
12 ปีแล้วค่ะมาดามฟิน12 ปีแล้วค่ะ
ยาวนานมากๆใช่ครับ 12 ปีครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เก่งครับ คือการที่ว่าสินค้าที่จะขึ้นแล้วขายได้ขนาดนี้นะครับ มันรวมไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่า เพราะว่าไลน์นี้หรือว่าอะไรนะ มันต้องแบบการทำการตลาดของแบรนด์นะครับ แบรนด์ตัวเองที่รู้จัก แล้วก็ราคาที่คุ้มให้ลูกค้าพอใจที่จะซื้อด้วยครับ
หนึ่งเอาหมดเวลาค่ะ
งั้น เดี๋ยวเรามาคิดไปพร้อมกันเลยนะคะ
เรามาคิดไปพร้อมกัน
อ๋อค่ะ
คิดค่าเสียหาย
ของพี่การอาจจะเป็นบวกยอดออเดอร์ ของเราจะเป็นบวกยอด
อุ้ยตื่นเต้นหน่อยจะกี่บ้านเนี่ย
หนูจะไม่เอาตะกร้าลงเพื่อ offer พี่สายนะคะ ก็คือในระหว่างที่เราบวกยอดเนี่ย ยอดที่ทั้งที่เหลือทั้งหมดหลังจากนี้ก็เป็นของพี่สายได้หมดเลย
ขอบคุณค่ะ
มา เริ่มนะคะพี่กันยอดออเดอร์นะ8,500ออเดอร์
คิดว่าจะหมดไหม
หนูขอพี่อ้ำไว้30 ล้านที่คุยกับพี่อ้ำไว้บอกพี่อ้ำวันนี้หนูขอแบบ30
3,000ออเดอร์ เดี๋ยวตัวสับพังค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยว
รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำตอนนี้คอมเมนต์รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำใช่ครับผมก็รักครับ
4,000ออเดอร์ค่ะ
รอลุ้นยอดนะครับว่าจะทำยอดไปเท่าไหร่นะครับมาดามฟิน
โอ้ย
5,000
ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เอาใหม่ได้ไหมคะพี่อย่าเพิ่งเลื่อนตะกร้าออกนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่นะคะ
เขากำลังสรุป
เอาใหม่
เอาใหม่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 9,000ออเดอร์
9,000ออเดอร์ค่ะ
4,000ออเดอร์
4,000ออเดอร์ค่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
บูมก็จะได้มีตังค์ไปซื้ออาหารมา
ใช่ ไม่หัวอกเดียวกันนั่งคุยกันเรื่องหมา นั่งคุยกันเรื่องหมาสามคน
ออเดอร์
หมา
โอ้สาธุ
เอามาจากวัด
ดีมากครับ
ที่คุยกัน
700ออเดอร์
สามคน
700ออเดอร์ค่ะ
ผมขอข้าวแกงด้วยนะ
2,000ออเดอร์
ไปหาหมาแถวข้างทางมาเลี้ยงดีกว่า ผมรู้สึกว่า
300ออเดอร์
300ออเดอร์จ้ะ
ให้อาหารแต่ว่าผมมีอาหารหมาไว้หลังรถตลอดเวลาเจอ
5,000ออเดอร์
5,000ออเดอร์จ้ะ
7,000ออเดอร์
7,000ออเดอร์จ้ะ
คนลุกคนลุกคนลุกคนพอง
พี่มดโทรมาก่อนที่จะไลฟ์
เมื่อกี้กี่พันออเดอร์นะ
7,000ค่ะ
วันนี้ขอให้แบบให้อ้ำสร้างประวัติศาสตร์
จริงๆครับ
ใช่
สร้างทั้งยอดและคนทั้งยอดขายแล้วก็ยอดคนดูเลยครับวันนี้
ไม่คิดเลยอ่ะ
ทะลุทะลวง
ตอนนี้เรากำลังคิดยอดสดๆกันอยู่นะจ๊ะทุกคน
เมื่อกี้กี่ออเดอร์กัน
7,000จ้ะ
7,000มาจากอะไรนะก่อนหน้า 7,000มีอะไร
5,000จ้ะ
โอ้โหมันไปไวจนแบบเมื่อกี้
ตอนนี้ยอดมันไหลเรื่อยๆเรื่อย
7,000มาจาก ชิบหายแล้วโอเค
ๆพี่อ้ำบอกว่าออกที่เสร็จแล้วโทรมา
8,000ออเดอร์จ้ะ
เมื่อยไหมครับ
7,000ออเดอร์
7,000ออเดอร์จ้ะ
มา
50,000ออเดอร์
50,000ออเดอร์จ้ะ
50,000แล้วพี่ชาย
แล้วก็ 10,000ออเดอร์ค่ะ
60,000แล้ว
ออเดอร์จ้ะ
เดี๋ยวเอาอ่ะค่ะ
แค่นี้นะคะ กด
กดเท่ากับก่อนแล้วแจ้งพร้อมกันค่ะอย่าเพิ่งให้แม่เห็น
โอ้โห
ว่าค่ะ
ได้ทั้งหมดนะคะ
ได้ทั้งหมดคือ
108,000 ออเดอร์
จำนวนเงิน
จำนวนเงิน 60 ล้านบาท
60 ล้านบาทค่ะ60 ล้านบาทกับมาดามฟินค่ะ60 ล้านบาทค่ะสุดยอดค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่ชาย
พี่สาย
ค่าคอม
ค่าคอมค่าคอมเจนนี่ค่ะค่าคอมเจนนี่
ค่าคอมเจนนี่108,000นะคะ
การข่าวร้ายครับ
ตอนนี้มันไหลไป120,000แล้วแต่หนูคิดเท่าเดิม
นะคะ
คูณ50,000ไม่ลดนะคะพี่อ้ำพวกเราได้ค่าคอมทั้งหมด5,400,000 บาท
แล้วก็ยอดนี้นะเราจะเอาไปซื้อรถ ambulance
3 คัน
3 คัน
เย้
พี่สอง
เย้โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะหมดบริษัทค่ะมาดามฟินหมดบริษัทค่ะอ่ะค่ะคลิปสรุปยอดค่ะ
10 นาทีเนาะ
10 นาทีจ้ะ
มาดามฟินกับพี่อั้มพัชราภานะคะ10 นาที 108,000 ออเดอร์60 ล้านบาท
ยอด
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่พี่อ้ำจะขายมาดูว่าคืนนี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะคะพี่เอสุภชัยมารอแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ว้าว